บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์สองบาทช่องจริงมวย ยี่สิบสี่ แล้วกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับศึก RWS ราชดำเนิน World Series เสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด บ้าเขาให้สามหมัดสามคู่กันไปเลยนะฮะ ไปกันหมัดที่สองพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ปาฏิหาริย์พอหลักบุญหรือปาฏิหาริย์ปอปานีหนุ่มอุบลน้องปังต่อฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนเจอเดือนจิตมนนท์หรือเดือนกอกัมปนาทฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะน็อกมวยขวามวยเข่าเหลี่ยมดีด้วยกันทั้งคู่นะส่วนตัวเซียนชอบปาฏิหาริย์เหลี่ยมเชิมชกเหลี่ยมเข่าแหลมค้ำแทงขวางหน้าปลายแข็งแกร่งกว่านะฮะหมัดที่สามพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ฤทธิเทวดาเพชรยินดีคาเดมี่หรือฤทธิเทวดาสิทธิกุลฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะน็อกสามไฟติดต่อกันเลยนะฮะเจอกล้องไทยแลนด์เกียรตินาวีหรือกล้องไทยแลนด์ถลางยานยนต์ฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้น็อกดีบิที่ซังเกียมานะฮะส่วนตัวเซียนชอบฤทธิเทวดามวยซ้ายฝีมือครบเครื่องจัดจ้านจัดหนักแรงทุกลูกรวดเร็วผิวไหวกว่านะฮะหมัดที่สี่เป็นการป้องกันแชมป์ราชดำเนินรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของปังต่อพอหลักบุญหรือโชคพันล้านพอหลักบุญมวยเข่าฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะน็อกจอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมานะฮะเจอเพชรเดชเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าฝั่งน้ำเงินมวยซ้ายครบเครื่องฟอร์มล่าสุดชนะน็อกคู่นี้เขาเคยเจอกันมาแล้วแพ้ชนะสลับกันไปนะฮะส่วนตัวเซียนชอบปังต่อสูงยาวค้ำขวางหน้าแทงหมัดฮุกศอกคมบูดุดันดีกว่านะฮะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ